ข้างนี้ด้วยเลยเดี๋ยวให้ อ่า จะมีหลายสีนะ
หนูจะเปลี่ยนสีหนูต้องล้างพู่กันก่อนลูก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไร เขาใช้การผสมสีเอา
<laughs>
เนี่ยเป็นไงเป็นสีเป็นแสงเป็นแสง อ่าไม่เป็นไร ตามจินตนาการเลยลูก
อืม
อืม อืมสีแดงอ๋อถือขาเลย ป้าจับไว้ อืมโอ้ยเกือบจะสวยแล้วเนี่ย ดูดิหน้าอกมาแล้วรูปหัวใจ อืมถ้าจะเปลี่ยนสีเบเบต้องล้างพู่กันก่อนนะ ครับเข้าใจไหมคะอ่ะล้างพู่กันก่อนจะเปลี่ยนไหมจะเปลี่ยนไหมอ่าจะเปลี่ยนล้างพู่กันก่อน เดี๋ยวก่อนนี่
ทำยังไงป่าป่าลูกหน่อย
นี่นี่เบเบต้องขยี้ขยี้หน่อยนี่ขยี้ขยี้หน่อยเนี่ยเห็นไหมให้สีมันออก
หมุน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 
เนี่ยหมุนหมุนออกนี่อย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ยื่นให้ป่าล้างให้ก็ได้ลูก
นี่อ่าเดี๋ยวป่าล้างให้ ไม่เป็นไรอ่ะ ล้างมันบาดแล้วก็ไปจุ่มสีอื่นได้แป๊บนึง จริงๆมันต้องมีผ้าเช็ดด้วยนะลูกป่าเอาทิชชู่ให้ก่อน
ทิชชู่ดีกว่า
อืม แป๊บนึง